สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้ครับเกิดเหตุบังเอิญขึ้นนิดนึง คือวันนี้วันที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์วันที่ผมถ่ายเนี่ยนะตอนแรกก็นั่งรถไปจะไป หาพี่มัม เดี๋ยวจะไปเดินเล่นที่งานหม่ำแฟร์หน่อยพี่หม่ำจัดมีอาหารเยอะแยะเลยก็นั่งคิดในใจ ว่า จำผิดเดือนนั่งรถออกมาแล้วนะเตรียมไปเจอที่เซ็นทรัลเวสเกตของเรามี2คนแล้วนะมีเจมกับบุ๋มมาไปรอที่นู่น ทัก IG ไปนั่งคุยกับเอ็มเดี๋ยวบ่าย 2เจอกันเอ็มโทรกลับมา พี่พีทมีนาพี่มีนาพี่ แวะผ่านมายาลาบมามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเนี่ยร้านที่ผมมาวันนี้เลยเขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวพริกสดชื่อโอก๋วยเตี๋ยวพริกสดอยู่แถวมายาลาบคือน่ากินมากๆเริ่มเป็นความบังเอิญที่ลงตัวแล้วอะ อร่อยอ่ะ อุ้ยอันนี้สาหร่ายซอสงาน่ากินน่าพี่ไอ้ข้าวหน้าไก่อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยร้านเขามีพวกแบบข้าวหน้าไก่กับบะหมี่แห้งหน้าไก่น่ากินมากนะแต่พอผมมาเจอที่ร้านเขาจริงๆร้านเขามีเมนูเยอะมากๆครับก็อยากจะรู้ครับว่าร้านนี้เป็นไงแล้วว่าดูดิไอ้ความเป๋อของผมความเป๋อของผมอะมันถูกใจเราหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูฮะเป็นไงครับ มันบังเอิญจริงนะผมไม่คิดว่าร้านนี้ดาราจะมากินเยอะ มีเขาถ่ายรูปกับดาราไว้เยอะนะ เฮ้ยมีนาเน็กนาเน็กเฮ้ยพี่เต๋าพี่เต๋าพี่มากันเยอะนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าร้านเขาอะมากันเยอะ เมนูเนี่ยข้างบนมันเยอะมากให้ดูแบบก็มีหลายอย่างครับคือมาก็ตอบโจทย์เรื่องการกินแหละว่ามีอะไรทานบ้างแต่เรามาด้วยจุดประสงค์อะไรเราต้องแบบ คีปจุดประสงค์ไว้ก๋วยเตี๋ยวพริกสดใช่ไหม ข้าวบะหมี่หน้าไก่กับข้าวหน้าไก่ใช่ไหม ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่คือ5 นาที หาร้าน5 นาทีแล้วก็เฮ้ยไปกินกันเถอะมันอยู่ใกล้ออฟฟิศพอดีเราออกมามันใกล้สถานที่ที่เราหลงพอดีไง แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยว่ะไปเอาเหอะร้านนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอก๋วยเตี๋ยวพริกสดโอ อูนี่ครับข้าวหน้าไก่เห็ดหอมให้ดูนะฮะเขาจะใส่หน้าไก่แบบเป็นชิ้นเป็นอันมามีพริกสดมีกุนเชียงนะแล้วข้างล่างก็เป็นข้าวแล้วก็มีเห็ดหอม น่ากินนะ โหไม่ต้องถ่ายเลย เริ่มเป็นความบังเอิญที่ลงตัวแล้วอะถ้าส่วนตัวผมนะ ใส่ผมเป็นคนกินข้าวหน้าไก่ผมจะติดใส่ไข่ดาวไว้ด้วยมันจะอร่อยมาก แต่ไม่รู้ว่าเขาน่าจะมีปะ
น่าจะบอกเขาได้
พี่ไอ้ข้าวหน้าไก่อร่อยมากเลยอะผมสงสัยนิดนึงทำไม เขาถึงทำได้อร่อยขนาดนี้ ผมถามหน่อยได้ไหมถ้าเกิดแบบอยู่ดีผมอยากกินแล้วผมสั่งไข่ดาวใส่ได้ปะ อ๋อ
อ๋อ
นี่เป็นบะหมี่ครับเหมือนกันแต่ว่าข้างล่างเป็นเส้นบะหมี่ก็เอาหน้าไก่ทำใส่หม้อแล้วก็เปลี่ยนจากบะหมี่เป็นข้าวข้าวเป็นบะหมี่
หอมว่ะ
อร่อยอ่ะ
หอมมากเลย
น้ำมันจะมีความข้นครับแล้วตัวน้ำเนี่ยมันจะมีความเค็มและหอมอยู่ซึ่งผมว่ามันกลมกล่อมมากนะพอรสชาติจัดๆของน้ำหน้าไก่ที่มันมีความเค็มพอมันกินกับข้าวมันทำให้ยิ่งอร่อยครับพอน้ำมันจะมีความเค็มข้าวมันช่วยเลยนะ ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวพริกสดก่อนครับปกติมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งปกติน้ำที่ราดนะครับมันจะ feel เหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแต่มันจะมีความหอมพริกสดเข้ามาเลยเหมือนเรากินน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวพริกสดครับเป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็มีเนื้อปลา ว้าวเฮ้ยแต่อร่อยรสชาติคือจัดจ้านเลยครับถ้าใครชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ค่อนข้างรสจัดร้านนี้ตอบโจทย์ ลูกชิ้นปลาเขาบอกว่าทำจากปลาแท้ๆใช่ไหม หมดแล้วครับ อร่อยอันนี้อร่อยซุปเย็นตาโฟ
กระดูกอ่อนพริกขั่ว
นี่มีพริกขั่วอยู่นะครับกระดูกอ่อนพริกขั่วครับขอลองชิมหน่อยมันจะแบบดีหรือเปล่าบางทีจืดไง
เกาเหลาก็เลย
โอ้โอ้ เกาเหลาเลยกินกับข้าวแต่ว่าแบบรสชาติมันจะแซ่บมาก
ผมอยากกินแล้ว ด่วนด่วนด่วน
อันนี้อร่อยครับ อันนี้เป็นบะหมี่หน้าไก่ครับ feel คล้ายราดหน้าเส้นบะหมี่กรอบ
คุณบอสคุณหมดนะ
ผมรู้แล้วว่าทำไมร้านเขาถึงอร่อยไอ้น้ำราดหน้าไก่ของเขาอะอันนั้นคืออร่อยแต่ว่าพอมาใส่กับข้าวหรือใส่กับเส้นมันก็ยิ่งอร่อยเพราะว่าด้วยรสชาติน้ำราดหน้าไก่ของเขามันอร่อยนะครับมันเลยยิ่งทำให้ร้านเขาอร่อย
พี่ชอบแบบข้าวหรือแบบเส้นมากกว่า
ชอบทั้งคู่เลยแต่ถ้ามีไข่ดาวชอบข้าวมากกว่า ผมถามหน่อยได้ไหมถ้าเกิดแบบอยู่ดีผมอยากกินแล้วผมสั่งไข่ดาวใส่ได้ปะ คือตัวชอบเพราะว่ามันเค็มกลมกล่อมถ้าหวานนะจะในความรู้สึกถ้าหวานมันจะเลี่ยนแต่อันนี้มันเค็มกลมกล่อมอร่อย พีทอีทแหลก เร็วๆนี้นะแม่
เออร้านเนี้ยเนาะ
ตอนนี้เรารวมร้านอร่อยเวลาเรามีงานอะไรเงี้ยอยากให้คนเดินแบบเข้าร้านไหนก็รู้สึกว่ากินได้แน่นอนอันนี้รู้สึกแบบเรากำลังรวบรวมร้านดีๆอยู่ บะหมี่สาหร่ายซอสงาแล้วใส่ซอสงาลงไปครับข้างในก็จะมีเกี๊ยวกุ้งนะครับนี่น่ากินมากแล้วก็มีหนังปลาทอดแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งแล้วเส้นก็เป็นเส้นสาหร่ายแล้วก็ใส่ซอสงาลงไปทั้งว่าอาหารโดยพื้นฐานของเขาเนี่ย ทุกเมนูเขาอร่อยอยู่นะ เยี่ยมยาก แล้วหนังปลาเขาก็แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะ สวัสดีครับ พี่เจ้าของร้านนะเฮียผมแวะมาเห็นมีแต่คนบอกว่าร้านเฮียอร่อยเฮียครับไอเรื่องเส้นเนี่ยไอเฮียไปเอาอะไรมายังไงไอเฮียผมขอถามนิดนึงดิ
เส้นนี่คือเริ่มต้นผม <coughs> ให้โรงหมี่เขาลองเลยครับ
เป็นโรงที่ทำบะหมี่
ผมสั่งเขาเลย คืออย่างอันเนี้ยผมบอกเขาว่าให้ใส่สาหร่ายเข้าไปให้หน่อย ทุกๆ1 ปีผมจะทำเมนูใหม่1 เมนู
เมนูใหม่
1เมนู
อ๋ออย่างนี้ร้านเฮียก็เปิดมาประมาณ140กว่าปีแล้วใช่ไหมครับทุกๆ1 ปี
แล้วอยู่แถวนี้ก็เป็นปีที่18
ว้าว ถ้าหลายๆคนไปกินพวกข้าวหน้าไก่หรือก๋วยเตี๋ยวหน้าไก่อะบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้ต่างแต่จริงๆรสชาติมันต่างอยู่เพราะว่ามันเหนียวมาแล้วมันเค็มเข้มข้นใช่ มันรู้ว่ากินมาแล้วมันรู้ว่าเพลินนะ มาหมดอีกชามนึง มาแล้วครับ มาจากเวสเกตแล้วครับผม แค่จำผิดไปเดือนเดียวเอง แต่มาแล้วครับมาจากเวสเกตเลยสดๆเลยโทรบอกเจมส์กับบุ๋มเร็วให้กลับจากเวสเกตด่วนไอการที่เราจำงานพี่หม่ำผิดอะหม่ำแฟร์27 มีนาเนี่ย แล้วเรามาถ่ายกุมภา จำผิดเดือนหนึ่งเลยนะประชาสัมพันธ์ให้ล่วงหน้าได้ไหม27 มีนาคมถึงที่2 เมษายนมั้งถ้าเดาถ้าจำไม่ผิดนะจะมีงานหม่ำแฟร์ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
รถยังไป
รถติดด้วยเห็นไหมบอกแล้วคุณอย่าจำผิด เจมลองอันนี้เลยตะกี้กินข้าวหน้าไก่กับหมูกรอบไปแล้วอันนี้ส่วนมากคนสั่งอย่างนี้เลยนะอันนี้เป็นข้าวหน้าไก่หมูกรอบ กับข้าวหน้าไก่
อ๋อเมนูนี้ขายดี
อืมอร่อย
นี่ไงแม่คำแรกเลยผมไม่ได้บังคับให้พูดนะ
นี่ไม่ได้มาแบบโหยๆนะกินข้าวมาแล้วนะ
อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับก็อยากมาลองเลยเอา เรากินลูกชิ้นกุ้งทอดยัง
ไม่จิ้มก่อนไม่จิ้ม
เป็นไง
อืม โอเค แต่สำหรับผมนี่คือก็ทั่วไป
บางส่วนมากก็กินกุ้งทอดคล้ายๆกันแหละ
อืม
แต่ข้าวหน้าไก่เขาดีนะ
อร่อยนะ เออแล้วพี่ไม่มาปิดเทปแล้วใช่ป่ะ
ไม่อันนี้ยืนยันให้ด้วยว่าเราจำวันหม่ำแปรผิดจริงๆตกลง27 มีนา27 มีนามีหม่ำแปรนะในงานมีซุ้มเบฟิต้าไหม อย่าลืมด้วยครับฝากเบฟิต้าด้วยแล้วกันนะฮะทั้งเบฟิต้าเอ็นและเบฟิต้าเจลลี่นะครับผม2ตัวนี้กินคู่กันรับรองไงหุ่นก็ปังนะครับติดต่อถามแอดมินได้ที่ไลน์แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์ได้เลยนะฮะมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับผม อยากจะมาแวะมาได้ครับชื่อร้านโอก๋วยเตี๋ยวพริกสดครับผมมายาลาบนะแวะมานะร้านเปิด8 โมงจนถึง2 ทุ่มแวะมาได้เปิดทุกวันนะครับแต่ว่าถ้านี้ก็ไปติดตามดูที่เพจเขาก็ได้นะการที่เรามาวันนี้ก็คุ้มค่ากับที่ดารามาเต็มเลยนะนาเน็กพี่ป๋องทุกคนเห็นดูดีๆดิอ่ะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่านะพี่ตัวสรัญยูมาเห็นไหมตอนนี้ไม่อยู่แล้ว มีคนที่ไม่อยู่เยอะอยู่ในนี้ฝากด้วยครับกับโอก๋วยเตี๋ยวพริกสดมายาลาบนะเปิด8 โมงจนถึง2 ทุ่มครับทุกวันนะฮะฝากด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม